All New Camry ครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง นอกจากตัวเครื่องที่อึดถึกทนจากทางค่ายโตโยต้าแล้ว ฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับ สวัสดีครับ ผมโจ้เทรนเนอร์บริษัท Toyota Rich ครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับตัวนี้เลย All New Camry ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ซึ่งตัว Camry ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี คุ้มพลังไฮบริดตัวใหม่ล่าสุดเลยทำให้ตัวนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยครับ ไฟหน้านะครับออกแบบมาใหม่แบบ Full แอล อี ดี ครับ ยังไม่พอครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ครับ ที่ดูโฉบเฉี่ยวเข้ากับตัวรถเป็นพิเศษครับ กระจังหน้าออกแบบมาใหม่ดูทันสมัย และมีความหรูหราเข้ากับทุกเจเนอเรชันครับผม ซึ่งเซ็นเซอร์หน้ามาให้แบบ full เต็มๆครับ สี่ จุดเลยนะครับผม กล้องรอบคันตัวนี้กล้องหน้าครับ เราสามารถดูทุกมิติของตัวรถจากตัวกล้องนี้กล้องเดียวได้เลยครับ ครับผมด้วยขนาดล้อของเรานะครับ ถ้าเป็นตัว เอช อี วี Smart นะครับ จะอยู่ที่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับ ส่วนตัว Premium และ Premium Luxury นะครับ จะให้อยู่ที่ขนาด สิบแปด นิ้วเลยครับ ยังไม่พอครับ มีการปรับจูนช่วงล่างมาใหม่ทำให้เบรกนะครับ มีการนุ่มนวลมากขึ้นครับผม และในส่วนของด้านท้ายครับ ชุดไฟท้ายนะครับ ออกแบบมาใหม่นะครับ ดูเป็นเส้นสายนะครับ แบบ Light Guiding ยังไม่พอครับผม เรื่องความปลอดภัยยังให้เซ็นเซอร์ด้านหลังมาอีก สี่ จุดครับ และที่เป็นไฮไลท์เลย ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่เก็บสัมภาระครับ ด้านในนะครับ ดูกว้างขวางสามารถเก็บของได้มากขึ้นครับ ครับผมสำหรับในห้องผู้โดยสารนะครับ ตัวนี้นะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับจัดเต็มมากเลย ซึ่งตัวพวงมาลัยนะครับจะมีฟังก์ชันหลักอยู่ สอง ฟังก์ชันเลย ด้านขวาก็จะเป็นตัวควบคุม Adaptive Cruise Control นะครับสามารถล็อกความเร็วระยะไกล ช่วยในการขับขี่ในการเมื่อยล้าได้ ยังไม่พอนะครับตัวพรีเมียมและ Premium Luxury นะครับหน้าจอแสดงผู้ขับขี่จะได้หน้าจอแบบดิจิตอลเลย สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับมาพร้อมกับหน้าจอมัลติมีเดียหรือหน้าจอเครื่องเสียงของเรา สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับผมในส่วนตัวแอร์ของเรานะครับก็ยังมีการออกแบบมาใหม่ให้ดูเข้ากับตัวรถ ซึ่งสามารถปรับทิศทางของตัวแอร์แล้วก็ปรับแยกโซน ระหว่างผู้โดยสาร แล้วก็ระหว่างคนขับขี่ได้ด้วยครับผมอย่างเสริมตัวเทคโนโลยีออปชันครับผม Wireless Charger รองรับการชาร์จ Wireless ให้กับผู้โดยสารด้วยครับ อ่าผมลืมบอกไปว่าตัวพวงมาลัยนะครับมี Paddle Shift ให้เราสามารถควบคุมตัวเกียร์เองได้ด้วยนะครับยังไม่พอครับตัวเกียร์ครับผมมีโหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันเรียกว่า Eco Car ครับส่วนตัว Normal ให้ตัวรถคำนวณเอง ส่วนใครที่อยากต้องการอัตราเพิ่มขึ้นหรือความแรงเพิ่มขึ้น สามารถมีโหมดสปอร์ตให้ด้วยครับ ยังไม่พอตัวนี้เลยครับไฮไลท์ Panoramic Sunroof ครับผมตัวนี้กว้างทำให้ห้องผู้โดยสารดูโปร่งขึ้นมากเลยครับ เบาะของเรานะครับยังมาพร้อมกับเบาะไฟฟ้า สามารถปรับได้ แปด ทิศทาง และมีตัวดันหลังให้ด้วยครับ ตัวนี้เราสามารถใช้เป็นตัว Memory Seat ของผู้ขับครับ ผู้ขับขี่คนที่ หนึ่ง และผู้ขับขี่คนที่ สอง ได้นะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับทำไมเบาะเป็นสี Yellow Brown นะครับ ซึ่งตัวไฮบริดนะครับ ตัว Premium Luxury เราสามารถเลือกสีห้องโดยสารเป็นตัวสีดำหรือ Yellow Brown ที่เป็นสีเหลืองอย่างนี้ได้ครับ สำหรับในส่วนผู้โดยสารตอนหลังนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ห้องผู้โดยสารดูกว้างมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เหนือนะครับ ระหว่างเหนือหัวเข่าหรือศีรษะดูโปร่งมากขึ้น ยังไม่พอครับ เรายังมีแผงควบคุมนะครับไอตัว พนักพิงครับ สามารถปรับเครื่องเสียงมัลติมีเดียของตัวเครื่องเสียงได้ สามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้ ยังไม่พอครับ สามารถปรับดันหลังของตัวเบาะได้ครับ แล้วจุดไฮไลท์ครับจะมีม่านตัวด้านหลังนะครับ ให้กับผู้โดยสารได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับม่านด้านข้างครับผม เราสามารถป้องกันรังสี ยู วี นะครับจากตัวแดดจากกระจกด้านข้างได้ครับ เป็นไงบ้างครับกับ All New Camry ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ บอกเลยว่าออปชันที่ผมพูดไปทั้งหมดวันนี้ครับ ยังพูดไม่หมดครับ เพราะว่าอยากจะเชิญชวนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ได้เข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูม Toyota Rich โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอดครับ เพราะเรามีที่ปรึกษาฝีมือดี คอย support แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับตัว Camry ตัวใหม่ครับ หรือสามารถติดต่อได้เบอร์ข้างล่างนี้เลยครับ เครื่องยนต์ไฮบริดผลตอบรับดีไม่มีตกครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ